อืมอืมอืมอร่อย เข้ากันมากเลย คนนี้ถามเลือดไหมคนนี้ถามตีนไหม
รักมาก
วันนี้ ไม่น่าจะได้กลับแล้วกู
สวัสดีครับทุกคนผม มีความแบบคิดถึงอะว่าบรรยากาศแบบตอนที่เราไปทริปที่ลาวหรือว่าไปทางโซนจีนเนี่ยเราได้กินแบบน้ำซุปหม่าล่าวันนี้ผมก็เลยแบบว่าเฮ้ยผมคิดถึงว่าน้ำซุปหม่าล่าได้ยินข่าวว่าร้านเนี่ยสุกี้ล่าหวังเนี่ยมีน้ำหม่าล่ารสชาติดีมากเลยมาอยู่แถวๆ JJ Market เดี๋ยวผมต้องไปรีวิวดูนะครับนะแต่ตอนนี้ผมนัดพี่อาร์ตไว้ที่หน้าร้านละยังไงเดี๋ยวเราต้องรีบไปดีกว่าครับ ไปกันเลยครับผม โหพี่อาร์ตที่
เอ้า
ทำไมมาเร็วจังเลย
ไม่ไหวแล้วเบสหิวข้าวนั่งรอตั้งนานแล้วคือตอนแรกเบสนัดกี่โมงนะ
4 โมง
ไม่ไหวแล้วไงคือตอนนี้หิวจริงๆน้ำไหล
มาก่อนเลยฉะนั้นแต่มันไม่ใช่บุฟเฟ่นะพี่ที่เนี่ยมันไม่ใช่บุฟเฟ่นะเดี๋ยวเราไปดูราคาข้างในว่า
ฟุตเฟ่บุฟเฟ่
มีราคาข้างในแบบว่าเป็นไม้เสียบก็มีแบบว่าถาดเป็นสีเป็นสีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องไปดูกันอีก
ไป
ไปพูดพร่ำเพลงลุยเลย
หิวไม่ไหวแล้ว อันนี้ชื่อร้านสุกี้ล่าหวังครับผมเบสพาผมมาชิมแต่ว่ายังสั่งไม่เป็นเลยยังไม่รู้ว่าต้องทำยังไงอะไรยังไง
พี่เขามาเราออเดอร์แล้วครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวแนะนำนะคะมาครั้งแรกนะคะเดี๋ยวขอแนะนำนิดนึงนะคะซุปของเรามีทั้งหมดเป็น5ซุปนะคะเป็นซุปกระดูกหมูแล้วซุปหม่าล่าเนื้อซุปฟักทองไก่แล้วก็ซุปน้ำดำญี่ปุ่นจะเป็นซุปหม่าล่า
โอเค
original ก็จะเป็นซุปหม่าล่าเผ็ดค่ะ
ผมซุปกระดูกหมู
อืม
ซุปกระดูกหมูหมดค่ะ
หมดค่ะ
พอดีซุปกระหมู
วันนี้หมดแล้วครับ
ใช่ค่ะซุปกระดูกหมูของเราคือหมดได้ประมาณ2วันแล้วค่ะเนื่องจากว่าเครื่องเทศบางตัวที่ไทยเรามันมีอันที่คล้ายคลึงแต่ว่ามันไม่ตามสูตรของทางร้านนะ
อืม อ
อ๋อนำเข้ามาเลยเหรอครั
คะ
ื
ใช่
บ
ม
ค่ะต้องนำเข้าอะค่ะแล้วตอนนี้คืออยู่ระหว่างการนำเข้าอยู่อะค่ะต้องขอ
ถ้ามันเพี้ยนก็ไม่กล้าเสิร์ฟใช่ไหมครับ
ไม่กล้าใช่ค่ะถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ก็คือเราอยากเอาเป็นแบบสูตรของร้านเลยดีกว่าเรา
อืมละเอียดมาก
งั้นเราต้องมาบ่อยๆนะพี่
ไม่อยากให้สูตรเราหาย
รอบหน้าต้องมาลองกระดูกหมู
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้ผมตั้งใจมากินน้ำหม่าล่าอยู่แล้ว
โอเคค่ะแล้วเป็นน้ำซุปมาล่าเนื้อหรือว่ามาล่าเผ็ดคะมาล่าเนื้อของเราจะเป็นใช้น้ำมันวัวในการผัดพริกแกงค่ะมันจะมีกลิ่นเนื้อแล้วมันจะกลมกล่อมกว่าแต่มาล่าเผ็ดนี่คือมาล่าต้มตำรับค่ะจะเป็นน้ำมันพืชน้ำมันถั่วเหลือง
อืม คืองี้อันเห็นมันมีเขาเรียกว่าหม้อหยินหยางเนี่ยในเมนูก็คือหนึ่งหม้อสามารถใส่ได้สองน้ำซุป
ใช่ค่ะมี ถ้าสองน้ำซุปจะเป็น69ค่ะถ้าซุปเดียวจะเป็น49ค่ะต่างกัน20 บาท
อ๋อเพิ่ม20 บาท
อ๋อ
ใช่ค่ะ
20 บาทคุ้มกว่านะเพิ่มไปเลย
เบสขอเอาหม่าล่าเผ็ดกับน้ำดำญี่ปุ่น
ค่ะ โอเคได้ค่ะ
เนี่ย
งั้นผมเอาหม่าล่าเนื้อกับไก่ฟักทอง
โอเคได้ค่ะ
พี่บุ๊กเอาอะไร คิดนานถ้าบอกกระดูกหมูนี่ฮาเลยนะ
กระดูกหมู
<laughs> เขาเพิ่งบอกว่าหมดไปแล้วลูกพี่
ใช่ค่ะ
มาล่าเนื้อใช่ไหม มาล่าเผ็ดโอ้โหอันนี้มาแบบเผ็ดๆเลยนะ
โอเค ได้ค่ะมันมีลูกค้าสั่งอยู่นะคะมาล่าเนื้อกับมาล่าเผ็ดเขาอยากชิมดูว่ามันมีความแตกต่างกันยังไง
สายร้อนแรง
ใช่ค่ะเดี๋ยวลองชิมได้ค่ะจะได้รู้ว่ามันแตกต่างกันอยู่ค่ะส่วนน้ำจิ้มของเราจะมีสูตรทางร้านหรือว่าลูกค้าสามารถปรุงเองก็ได้นะคะราคาจะอยู่ที่29
อืม
บาทเป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะปรุงเองก็ได้หรือให้ทางร้านปรุงให้ก็ได้ค่ะ
ทางร้านปรุงให้นี่มีสูตรเด็ดเปล่าครับ
ใช่ค่ะทางร้านปรุงให้ส่วนใหญ่ลูกค้าที่เขามาจาก
อ๋อ บอกได้ไหม
ต่างจังหวัดบอกได้ค่ะก็
ใส่อะไรบ้างเนี่ย
ใส่ทุกอย่างเลยค่ะแต่ว่าเราต้องกะให้ถูกค่ะ
อ๋
อื
บางทีเราก็บอกให้
ม
อก็มี
ลูกค้า
ประสบการณ์
ใช่ค่ะลูกค้าบางทีคือชิมของเราแล้วเขารู้สึกอร่อยแล้วเขาให้เราไปสอนเราก็สอนแต่เขาทำออกมาอาจจะไม่เหมือนเราเพราะว่าน้ำหนักมือแต่ละคนไม่เหมือนกัน
เข้าใจเข้าใจ
อย่างนี้เราให้ทางร้านปรุงมาให้
ใช่ปรุงมาให้อย่างละถ้วยก่อนอ่า
หมดก่อนเลย เดี๋ยวถ้ายังไงเราก็อาจจะปรุงเอง
ได้ค่ะ
อันใหม่เดี๋ยวเราไปปรุงเองเพิ่มเผื่อใครต้องการเติมอะไร
ได้ ได้ได้ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวมา
ครับขอบคุณ
ได้ครับ
เสิร์ฟนะคะ
ครับ
ขอบคุณครับ
เครื่องดื่มน้ำแข็งลูกค้าบริการตัวเองได้เลยนะคะ
ครับขอบคุณ
โอ้โห
ค่ะขอบคุณค่
ครับ
เยี่ยม
ะ
ไม่ใช่มะกอก
นะพี่บุ๊กลองสูตรน้ำจิ้มพี่บุ๊กดิว่าทุกทีพี่บุ๊กปรุงยังไงบ้างผมมีสูตรของผมอยู่
เอา เอาสูตรต้นตำรับผมเลยนะ
โอ้โหกระเทียมอย่างเยอะ
กระเทียม
อื้อหือ
พริก
คิดเองใช่ไหมสูตรนี้
สูตรนี้คิดเอง ต้นหอมผักชีต้องมา
อื้อหือ
อันนี้เป็นเต้าเจี้ยวญี่ปุ่น
นี่เป็นเต้าเจี้ยวใช่ไหมครับหรือเป็นถั่วครับ
เอาถั่ว
อ๋อเป็นซอสถั่ว
อ๋อไม่ใช่น้ำเจี้ยว
น้ำมันหอย
ใช่ต้องมี
นี่ อันนี้ของดีพี่บุ๊กตรงนั้นนะอันสุดท้ายผงชูรส <laughs> สองช้อนยังไงก็อร่อยเดี๋ยวดูของผมนี่ ถั่วก่อนเลย กระเทียม
ต้องใส่น้ำมันงาด้วย
ก็ น้ำมันงาก็ต้องมานี่ อื้อหือ พริก
อืม
น้ำมันหอยน้ำมันงา อื้อหือ เน้นหอมเลย แค่นี้พอของผมดูครับ นี่ของผมเดี๋ยวไปชิมกันดูว่าของบุ๊กจะ ดูของบุ๊กน่าจะเผ็ดเวอร์ไป
นี่พี่อาร์ตน้ำจิ้มของทางร้าน
หืม
สูตรของทางร้าน
ต้องลองต้องลอง
เขาแนะนำให้เอาน้ำหม่าล่าใส่เข้าไปหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่
ช้อนหนึ่งสองช้อนค่ะ
อืม
ใส่ช้อนหน่อย
เพราะถ้าไม่ใส่มันจะเข้มข้นเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่มีความเป็นน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่ะ ลองดู น้ำจิ้มของทางร้านนี่
จัดไป เดี๋ยวผมบอกก่อนนะฮะน้ำจิ้มสูตรของทางร้านเนี่ยโดยรวมแล้วผมว่ามันจะหวานนิดๆจะมีความหวานนิดๆกับหอมน้ำมันงาสำหรับคนชอบหวานผมว่าตอบโจทย์เลยแต่อย่างที่พี่เขาบอกว่าเราเติมน้ำซุปเข้าไปนิดนึงมันจะลงตัวมาก
พี่ไม่นั่งจริงเหรอพี่
หิวไงหิวไง คือพอเรายืนเราจะมองเห็นว่าเดี๋ยวอะไรมันจะไหลมาก่อนอย่างเช่นพี่บุ๊กเนี่ยชอบกินผักเนี่ยเห็นไหม เนี่ยของโปรดของพี่บุ๊กเลยอันเนี่ยใช่ไหม <laughs> เนี่ยพี่บุ๊กชอบกินผัก very good ฟักทองนี่ก็ดีอ่ะ
แบบ healthy นิดนึงคนรักสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับสายรักสุขภาพที่มันไม่เยอะใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะไม่มีความมันเลยค่ะ
ผมว่าเวลาเรากินหม่าล่าเผ็ดๆไปแล้วคราวนี้เรารู้สึกเผ็ดมากเกินไปเราสามารถซดน้ำซุปอันนี้แทนได้เลยนะน้ำซุปนี่เติมได้เรื่อยๆใช่ไหมครับ
เติมได้เรื่อยๆค่ะ
โอ้โหน่า
ไม่อั้นค่ะ
จะหลายหม้อ
ค่ะ <laughs> แล้วเราจะมีตัวหนึ่งจะเป็นตัวแนะนำนะคะจะเป็นหมูทอดของสูตรของจีนยูนานนะคะแนะนำให้ลูกค้าต้มใส่น้ำซุปหม่าล่าหรือน้ำดำหรือว่าทุกซุปของเรามันเข้ากันมากเลยค่ะให้มันดูดซึมน้ำซุปนิดนึงค่ะ
อ๋อ ไอ้ที่ผมเห็นเป็นทอดๆนั้น
ใช่ใช่ค่ะไม่ใช่ไก่ทอดนะคะลูกค้าอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นไก่ทอดแต่ที่จริงเป็นหมูทอดค่ะ
อ๋อ เป็นหมูทอด
ใช่
เดี๋ยวละเดี๋ยวละเดี๋ยว
ใช่ใช่ค่ะที่กำลังมาอยู่
ไหลมาอะไรมาละ แต่เอานี้ไหมพี่เอาเลือดไหม
บางคน
ที่ไหน
เนี่ย
เลือดเนี่ยค่ะ
อ๋อตกใจ
เอาเลือดไหมพี่
เมื่อกี้ปิดปากเลย นี่จัดไป
นี่ไงที่เขาบอกอ่ะ
นี่อันนี้เป็นตัวแนะนำ
ใช่ใช่ค่ะ ต้มเลยค่ะ
นะครับมันคือไก่ทอดใช่ไหมครับ
หมูทอดค่ะใช่ค่ะ
เป็นหมูทอดนะครับ
เขาก็พูดอยู่เมื่อกี้ว่าหลายคนคิดว่าไก่
ใช่แต่ที่จริงเป็นหมูทอดค่ะ
นะ สวยมากผมลองก่อนแล้วกันหนึ่งชิ้นอ่ะ
ผมขออีกหนึ่งชิ้น
เบสชิม
ปกติลูกค้ามาแล้วเขาจะไม่ค่อยรู้จักกันแต่พอเขาได้ชิมแล้วรอบหน้ามาเขากินบ่อย
เดี๋ยวถ้าชมผ่านคลิปนี้หลายคนจะต้องรู้จักแน่นอนหมูทอด
ๆใช่ค่ะ
ต้องเอาไปจุ่มก่อนนะหลายคนเอามาเข้าปากเลยนี่ผิดสูตรใช่ไหม
เข้าปากเข้าปากก็ได้ค่ะได้เหมือนกัน
ก็จะมาโทษว่าเฮ้ยไม่อร่อยเลยอะไรไม่รู้เนี่ย
ใช่แต่
จริงๆเขาต้องมา
แนะนำให้จุ่มดีกว่าใช่ค่ะ
เอามาจุ่มก่อน
อืม
เพราะอย่าง
ลอง
เราทอดทุกเช้าอะค่ะทอดเสร็จแล้วก็รอให้มันเย็นแล้วก็เข้าตู้เย็นพอเอาตู้เย็นออกมาวางตรงเนี้ยเราไม่แนะนำให้ลูกค้ามากินเปล่าๆเลยเราแนะนำ
อืม
อ๋อ
ลูกค้าให้มันไป
จุ่มจุ่มนานไหมครับ
อุ่นอีกรอบหนึ่งใช่ค่ะ
นานไหมครับหรือว่า
ไม่นานก็ได้ค่ะให้มันมีความซึมน้ำ
เอาเลยไหมพี่
ลองลอง
ซุปนิดนึงค่ะ
เอาเลยไหม
อืม
หอม
เนื้อมันหนึบหนึบดีอะ ว่า อืมชอบเอาอีกไหมรอรอบก่อนรอรอบมา ตีน ขายแต่สิ่งดีๆให้กันเสมอ
ทำ
คนนี้ถามเลือดไหมคนนี้ถามตีนไหม
รักมัน
วันนี้
นั่งเลยใช่ไหมคะ
ไม่น่าจะได้กลับแล้วกู
ไม่เอาไม่เอา
ผักเขาก็มีเยอะเหมือนกันนะหลายอย่างเหมือนกันนะซีฟู้ดก็มีนะมีหอยมีกุ้งโอ้โห
ใช่ค่ะมีหอยมีกุ้งมีปลาหมึก
เอาเลยครับเอาเลยครับ
เบสเอาเบสอันนี้หอยครับ ทำเป็นเล่นไปเรื่องจริงมาพูดเล่นตลอด และดีอย่างเนี่ยผมชอบเนี่ยร้านเนี้ยมีไส้เป็ดโหเป็นอะไรที่ผมชอบมากไส้เป็ดจริงๆวิธีกินกินอย่างนี้ครับเราจะรอให้น้ำมันเดือดแล้วจุ่มมัน5วิใช่ไหมพี่บุ๊คโดยปกติ5วิแค่พอกรุบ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 แล้วก็ยก
คือตัวนี้คือแนะนำเป็นทานใส่ถั่ว นิดนึงแล้วก็ใส่พริกหม่าล่าผงของเราอะค่ะแล้วจิ้มกับไส้เป็ดค่ะมันจะเข้ากันมากเลยค่ะ
เนี่ยไส้เป็ด
ใช่ค่ะ
อืมอืมอืมอร่อย เข้ากันมากเลย
เข้ากว่าน้ำจิ้มใช่
มันเข้ากันมากเลย
กลับกลับในปากนะ
ใช่
พื้นฐานของไส้เป็ดแล้วเนี่ยมันจะกรึบกรึบอยู่แล้ว
ใช่ค่ะแล้วมันมาเจอผงหม่าล่าตัวนี้มันจะมีความหอมแล้วก็ความเค็มของมันอยู่ในนั้น
อืม ต้องลองพี่บุ๊กอันนี้ผมบอกแล้วต้องลอง
สูตรนี้ก็เป็นทางจีนเขาก็กินอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะทางจีนเขาก็กินอย่างนี้ซะส่วนใหญ่อะค่ะไอตัวเนี้ยจะแนะนำให้ทานกับพวกเครื่องในอะค่ะพวกผ้าขี้ริ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับไส้เป็ดอะไรที่มันเป็นกรอบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่มันกรึบกรึบหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะเหมือนแมงกะพรุนอันนี้ก็โอเคค่ะลองชิมดู
อ๋อ
เดี๋ยวผมลองแมงกะพรุนดูนะกับน้ำจิ้มตรงนี้
ได้ค่ะ ค่ะ
อืม คือเห็นพริกเยอะอย่างเงี้ยมันไม่เผ็ดนะฮะ
ไม่เผ็ดใช่ค่ะเพราะว่าเราเขาปรุงมาแบบอันนี้โอเคแล้ว
มันไม่เผ็ดครับ อืมอืม
ตัวนี้ถ้าลูกค้าคนไหนที่เขาไปเคยไปกินที่จีนนะคะมีลูกค้าคนหนึ่งเขามาเคยไปกินที่จีนแล้วก็เขาไปติดใจผงมาล่าตัวนี้แล้วเขาบอกว่าเขามาหาที่ไทยหลายเจ้าไม่มีใครเอาเข้ามาเพราะมันแพงเอาจริงโลนึงก็คือพันอัพค่ะ
อืม นี่เลยผม อืม โลละพันกว่าครับ
ใช่ค่ะเป็นผงตัวนี้ค่ะเป็นยี่ห้อนี้นะคะ
อืม
วัตถุดิบแต่ละอย่างนะพี่เขาจัดเต็มนะ
ใช่ แล้วเราก็ตกใจตรงที่ว่าลูกค้าเขารู้ได้ไงว่าเราใช้แบรนด์นี้เขาบอกว่าเขากินเขารู้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าถือว่าเรา
อืม
<laughs> อันนี้มากก็คือกล้าลงทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะในด้านนี้เรารู้สึกว่าไหนๆเราก็คือทำเราอย่าทำให้มันเต็มที่อะค่ะให้ลูกค้าได้กินของที่อร่อย
อืม ปริมาณเนี่ยให้เยอะมากนะในแต่ละจานอย่างเงี้ยที่เดี๋ยวผมจะชี้แจงเรื่องราคาทีหลังแล้วกัน ในปริมาณจานของไส้เป็ดอะในจานเนี่ยปกติร้านอื่นมันจะใส่มาประมาณ4เส้นนะพี่บุ๊กนะ
สี่เส้น
<laughs> ผมใช้คำว่า4เส้นเลยนะอันนี้เขาใส่มาเมื่อกี้ผมกับพี่บุ๊กกินกัน2คนอ่ะก็ถือว่าเยอะพอสมควรปกติกินกันคนเดียวต่อ1 จานนะ
เต็มอิ่มเลยนั่นไงนั่นไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วนั่น
ดูกันชัดๆเลยเนี่ยเต็มจานนะครับเนี่ยไส้เป็ดล้วนๆถ้าร้านอื่นเนี่ย4เส้นผมบอกเลย
ไหนๆก็พูดถึงเรื่องถ้วยนี่แล้วไอ้สีแดงเนี่ยสีแดงนี่40 บาทครับ
40 บาทดูปริมาณ40 บาทผมว่า
ใช่
ไม่แพงนะครับร้านนี้ไม่แพงถ้าเป็นสีดำอย่างเงี้ยสีดำเนี่ยอาจจะเป็นราคา50 บาทแต่ดูร้านนี้ก็สวยอยู่ครับ
เดี๋ยวเรามาดู30 บาทตัว30 บาทจะเป็นสีขาวครับพี่
10 บาท ของแซลมอนครับ
ไม้อีกนะมันจะมีไม้อีกไม้สีแดงอ่ะ10 บาทไม้สีเหลืองอ่ะ20ที่คีบเนี่ยจะมี2สีเนี่ยผมให้ดูกันเพราะส่วนใหญ่ที่คีบมันจะเป็นผักสีเหลืองเนี่ย20 บาทสีแดงเนี่ยพอออกสีชมพูนะ10 บาทถ้าเป็นไม้เนี่ย
ไม้เสียบลูกชิ้นพี่
ไม้แบบ original ของไทยอ่ะ <laughs> อันนี้5 บาท ไม่แพงนะครับ5 บาทเนี่ยราคาเริ่มต้น5 บาทถูกมาก ทางพนักงานก็เดินเติมเรื่อยๆเลยนะแบบว่าเราดึงเนื้อหมดเขาเอาเติมทันทีเนื้อวางต่อทันทีแต่พี่บุ๊กนี่เนื้อล้วนเลยนะ
ไม่มีผัก
<laughs> ไม่มีผักเลยสักนิดเลยนะ ผักอะใส่หม้อแต่พอสุดท้ายต้มเสร็จเอามาให้อาร์ต ดูครับผมตอนนี้มีแต่ผักล้วนๆเลย ร้านเนี้ยเขาชื่อสุกี้ล่าหวังล่าหวังเนี่ยแปลว่าอะไรนะเบสที่เขาบอกเมื่อกี้ คำว่าล่าหวังเนี่ยคือราชาของความเผ็ด
ใช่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 
ราชาของความเผ็ดมันจะเป็นความเผ็ดที่ไม่ใช่ธรรมดา
แหมเรามาหลอกถาม
<laughs>
แต่ผมอะหมายความว่าในภาษาไทยอะล่าหมายถึงว่าเราออกค้นหาออกเหมือนล่าสมบัติหวังเนี่ยหมายถึงว่าสิ่งที่เราคาดหวัง
อื
ความสำเร็จความอะไรเอามันรวมกันพอเหมาะพอดี
ม
ใช่ค่ะมันก็จะมีความหมายของภาษาจีนแล้วก็ภาษาไทย
เลย
ความหมายดีทั้งไทยและจีนเลยทั้งสองแบบ
ใช่ค่ะใช่
ขอเติมน้ำฟักทองหน่อยครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับคือ
อันนี้พี่กินอร่อยไปคอนเทนต์หรือว่าพี่อร่อยจริง
อร่อยจริงๆคืออย่างนี้ผมสั่งเนี่ยผมสั่งน้ำหม่าล่ามาแล้วคราวเนี้ยเวลาผมเผ็ดอะผมก็จะซดน้ำซุปที่เป็นตัว
นะ
ฟักทองตัวนี้
ฟักทองตัดกันไป
ตัดกันไปตัดกันดีมากเลย
สูตรน้ำจิ้มที่พี่ว่าหวานเนี่ยก็คือเขาทางร้านเขาตั้งใจทำให้เป็นหวานเพื่อไว้ตัดความเผ็ด อย่างเราอะเป็นคนกินมาก่อนไงหม่าล่าซุปหม่าล่าอะไรเราเคยกินมาก่อนแต่สำหรับบางคนที่แบบเขาไม่ได้แบบเคยกินไงเขาอาจจะแบบหูเชี่ยผิดร้อนแรงระหว่างเงี้ยส่วนตัวบุ๊กชอบแบบหม่าล่าแบบเนื้อหรือหม่าล่าแบบเผ็ด
อืม
ชอบสองอย่างเลยเข้มข้นเหมือนกัน
แล้วมันมีความแตกต่างยังไงบ้างสำหรับเชฟบุ๊กคิดว่า feeling ระหว่างสองอันตัวนี้
หมาล่า หมาล่าเนื้อมันจะหอมแบบน้ำมันของเนื้อที่เขาบอกนะพี่
อ๋อ
คือมีกลิ่นเนื้อชัดเจนขอโทษครับเชิญเลยครับ
มันจะมีกลิ่นเนื้อชัด
นี่ฟักทองพี่มาละ
ชอบซดอย่างเดียวก็ฟินเลยอะ จริงครับขอบคุณครับ
อ๋อหม่าล่าเนื้อก็คือมันก็จะมีกลิ่นของเนื้อเข้ามา
ใช่พี่ มันจะหอมเนื้อ
เป็นไงครับ หลังจากกินซุปไปแต่หลายน้ำซุปเลย
อิ่มนะพี่
เบสชอบน้ำซุปไหน
ผมชอบทุกอย่างอ่ะ
ผมชอบฟักทองนะไก่ฟักทองผมแนะนำเลยทุกอ่ะ
หมาล่าเนื้อก็หอมเลยพี่
มาแล้วเนื้อใช่ไหม
ใช้ได้เลยฟักทอง
กลิ่นเนื้อมันชัดใช่ไหม
ใช่ใช่ชิมของพี่อันนี่ก็อร่อยนะฟักทองไก่
ถ้าใครได้แวะมาร้านนี้นะผมอยากให้ลองเปิดใจดูนะลองชิมไก่ฟักทองดูอันเนี้ยผมว่าเด็ดเด็ดมาก
ใช้ได้
แล้วก็ฝากท่านผู้ชมนะก็เจอร้านไหนที่แบบว่าอร่อยหรือว่าแบบอยากให้เราไปที่ไหน
อืม
ก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปรีวิวให้เราก็ไม่ได้ถือว่าเราเป็นแบบนักรีวิวอะไรหรอกแต่ว่าคือเราก็แค่อยากจะไปแล้วก็ไปถ่ายแล้วก็ไปแชร์ประสบการณ์ด้วยกัน
ความอร่อย
ร้านไหนก็ได้แนะนำมาเราไปได้หมด ลาบเลิบอะไรอย่างงี้ก็ใช่ทางของบุ๊กเลย
ลู่ก็ได้นะจริงๆลู่เราก็กินนะชอบกินรสพวกลู่อยู่แล้วเลือดสดดิบสดสดเนี่ยนะ
ยังไงเดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอตัวก่อนนะเพราะพี่อาร์ตเหมือนจะอยากจะเข้าห้องน้ำแล้ว
ใกล้ใกล้ได้เวลาแล้วยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะครับเพจฟันโตเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปหน้าพวกเราจะไปที่ไหนกันต่อ
ใช่ใช่ใช่
งั้นวันนี้พวกเราสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย